และนี่คือจอ 300 Hz ราคาที่ถูกที่สุดที่ผมเคยรีวิวมาเลยฮะ ACER Nitro VG 250Q ครับ สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาให้ดูจอที่เรียกว่าในตระกูล Acer เนี่ย Nitro เนี่ยมันคือจอที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมในราคาที่สบายกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็น ACER Nitro 241Y สมัยก่อนใช่ไหมในตระกูล VG เนี่ยน่ากลัวมากคำว่าน่ากลัวตรงนี้คือหมายความว่ามันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรความคุ้มค่ากับราคานั่นเองนะครับโอเคไหม ACER Nitro VG 241Y ไอ้พวก 180 Hz นะราคาที่มันแบบ 3,000 กว่าบาท แต่ว่าวันนี้มีตัวใหม่ในตระกูลเดิม แต่สเปคมันจะสูงขึ้นอัปเกรดมาเยอะนะครับมันคือ ACER Nitro โมเดลล่าสุดครับ VG 250Q FBMIIPX ชื่อเต็มเนาะมาเต็ม มาตรฐานใหม่ฮะ 24 นิ้ว IPS Full HD 300 Hz 300 Hz ในราคานี้บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยเปล่ามันต้อง 5 6,000 7,000 ไม่ใช่ ราคาอยู่แค่ 4,990 บาท ในยุคนี้สมัยนี้กลางปีนี้เดือน 7 นี้การเดินทางมาถึง 300 Hz ในงบที่ไม่ถึง 5,000 นั้น ตอนแรกคิดว่าเป็นไปไม่ได้เนาะแต่มันเป็นไปแล้วนะครับ 300 Hz ครับสำหรับ ACER Nitro ตัวนี้ 4,990 บาทตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือจอ gaming อยู่แล้ว ที่มีชื่อเสียง ACER Nitro VG เนี่ยแบ่งออกมาเป็นหลายรุ่นย่อยต่างกันานาแต่สำหรับที่เราที่คุยกันวันนี้คือ VG 250Q ตัวนี้นะครับแต่ขนาด 24 นิ้วนะขนาด 24 นิ้วมาตรฐานใหม่หมดเลย panel เป็น IPS Full HD ภาพคมชัดอยู่แล้ว สีสันสดใสอยู่แล้วเป็น IPS ด้วยไม่ใช่ VA ด้วยนะครับเป็นจอตรงนะเป็นจอตรงไม่ใช่จอโค้งนะครับเป็นจอที่คมชัดสดใส สีสันสดใสอยู่แล้ว แล้วมุมมองที่กว้าง อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของ In-Plane Switching หรือว่า IPS อยู่แล้วนะครับจุดที่โดดเด่นที่สุดจุดที่โหดที่สุดคือมันรองรับอัตรา refresh rate สูงสุดถึง 300 Hz และ response time เนี่ย 1 millisecond หรือว่า 1 millisecond เท่านั้นนะครับช่วยให้ภาพเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่น ลดภาพเบลอลดการฉีกขาดนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเกมนั้นแสดงผล frame rate ได้แบบเต็มที่ ยกตัวอย่างเช่น Valo ตรงนี้เห็นไหม600 เฟรม เยอะแต่ออกมา 300 Hz ก็สูง ดังนั้นเนี่ยการที่600 เฟรมออกมา 300 Hz ได้เนี่ยในการที่จะลดอาการภาพฉีกขาดอะไรประมาณนี้ก็รองรับ AMD FreeSync Premium ซะก็จบเลยนะครับโอเคไหมลดอาการฉีกขาดภาพเนี่ยก็คือทำให้ synchronize ระหว่างมันเป็น Dynamic นะก็คือไม่ใช่ lock frame จะเป็น AMD FreeSync Premium Dynamic คือปรับตามจริง บางช่วงลงมาเกมลงมา 200 เฟรม จอก็ปรับลง 200 Hz บางช่วงไป 250 เฟรมก็ไป 250 เฮิร์ตซ์เป็นต้นนะครับ พร้อมการดีไซน์ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ขอบจอจะบาง สังเกตดูถ้าเราดูจอสมัยนี้นะ ในปี 2025 ที่ออกมาเนี่ย ขอบจอจะบาง คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะบางแบบ3 bezel คือบนซ้ายขวา แต่อันนี้คือบาง 4 ก็คือซ้ายขวาบนล่างก็จะบางหมดเลย เห็นไหมครับ เราแทบไม่เห็นโลโก้ของมันเลยนะเนี่ยนะครับ โอเคไหมดังนั้นในสเปคเบื้องต้นเนี่ยนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยก็ตามมาตรฐานใหม่ถ้าเราเห็น 25 เนี่ยแบบเนี้ยคือเขาเรียกว่า viewing area หรือว่ามุมมองในการภาพมองเนี่ยมันจะไม่ใช่ 23.5 ไม่ใช่ 23.8 แต่จะเป็น 24 แต่ถ้าตามบางแหล่งข้อมูลจะเป็น 24.5 นิ้วประมาณนี้ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่อยู่แล้วนะครับ มันคือสัญญาณหรือว่าส่งสัญญาณที่เป็นมาตรฐานใหม่ หมายความว่าจอ 24 นิ้วในสมัยก่อน การันตีได้เลยถ้าคุณเห็นจอ 23.8 23.5 พวกนี้คือจอเก่า จอรุ่นเก่า ถ้าจอรุ่นใหม่ในปี 2025 นี้จะขยับขึ้นกลายเป็น 25 นิ้ว ชื่อรุ่นมันจะขึ้นต้นด้วย 25 แต่ว่า viewing area ของจริงอาจจะไม่ถึงอาจจะแบบ24 24.5 ก็คือจะไปเป็น 25 อยู่แล้วนะครับโอเค ถ้า 24.5 คือจอใหม่ จอที่เป็นโมเดลใหม่ หรือว่าจอที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ สังเกตได้หลายอย่าง 1 เลยนะ หน้าจอจะเป็นแบบ 24.5 24 ถ้วนอะไรเงี้ย 2 bezel ขอบจอที่มันบาง และตามที่ผมพูดก็คืออะไร เนี่ยก็เลือกจริงทั้งนั้นเห็นไหม ขอบบางหมดเลย 4 อันตรงนี้ Panel เป็น IPS ครับ Full HD ครับ 1920 คูณ 1080 ข้อดีของ Full HD คือมัน suitable สำหรับจอ 24 นิ้วเนาะ เพราะว่าภาพมันจะคมกริบพอดี ถามว่า 2K 4K ละเอียดกว่านี้ไหมละเอียดกว่านี้ แต่ละเอียดซะจนเล่นเกมไม่ได้ ละเอียดซะจนตัวหนังสือมันเล็ก ละเอียดเกินไปเกินกับสายตาที่เราจะรับ มันก็คือไม่ละเอียดพูดง่ายๆคือมันละเอียดเกินไปนะครับประมาณนั้น อัตราส่วนหน้าจอเป็น 16:9 ปกติ refresh rate ย้ำอีกรอบ จอตัวนี้ 4990 refresh rate 300 Hz เมื่อคุณต่อผ่าน DisplayPort และ 240 Hz เมื่อคุณต่อ HDMI Response time 1 millisecond ความสว่าง 250 nit มาตรฐาน Contrast 1000 ต่อ 1 ขอบเขตสีถือว่าดีตามสไตล์ IPS 99% sRGB เทคโนโลยีมาให้พร้อมหมดเลย AMD FreeSync Premium Flicker Free นะครับ Synchronize Hertz กับ Frame ได้ Flicker Free น่าจะลดภาพฉีกขาดหรือไม่ก็ลด Ghosting นะครับ Low Blue Light ลดแสงสีฟ้าลำโพง 2 วัตต์ด้วยนะ 2 ตัวมีลำโพงมี speaker มาให้ด้วย เดี๋ยวจะเปิดลำโพงให้ฟังด้วย การเชื่อมต่อเป็น HDMI 2.0 เนี่ย 2 ช่องที่ให้มา แต่ว่าวงเล็บนะ สูงสุดได้แค่ 240 Hz แต่ถ้าคุณเชื่อมต่อผ่าน DisplayPort 1.2 ไปได้ถึง 300 Hz นะครับ 300 Hz ช่องเสียบหูฟังมีการปรับอันนี้จะปรับไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันเน้นสเปคมากกว่า functional นะครับสเปคของจอมีอะไรบ้างก็ว่ากันไปสิครับ IPS Hertz นิ้ว จอความละเอียดว่าไปนี่คือสเปค functional ของจอคืออะไรบ้าง เช่น จอก้มเงยเอียงหมุน ซ้ายหมุนขวาไฟนู่นนี่นั่นเขาเรียกว่า functional นะครับอันเนี้ย functional ไม่โหด ปรับได้ไม่โหด pivot ไม่ได้อะไรไม่ได้ ถูกต้องไหมแต่สเปคแม่งโหดบางตัว functional โหดปรับได้เยอะ แต่สเปคก็จะไม่โหดประมาณนั้นนะครับฟังก์ชันโหดสเปคไม่โหดสเปคโหดฟังก์ชันไม่โหดก็ว่ากันไป แต่โหดทั้งคู่ก็แพงก็จบเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะปรับได้แค่การ tilt หรือว่าการเอียงไล่ไปแต่-5 องศา และเงยสูงสุดเนี่ยได้ถึง 25 องศา แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคุณแบบว่าไม่โอเคกับการที่แบบเฮ้ยแม่งปรับอะไรไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันรองรับ VESA mount เฉยเลย 100มิลลิเมตรคูณ100มิลลิเมตรดังนั้นเนี่ยจอตรงเนี้ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะคุ้มถูกดี สเปคโหด คิดสภาพเนี่ยเราแบบชาวบ้านคุยกันผมไม่ต้องมารีวิวหรอก 24 นิ้ว Full HD 300 Hz IPS จบเลย ปรับอะไรไม่ได้ช่างมันเดี๋ยวไปซื้อขาจับจอมาใส่ยังคุ้มอยู่เลย ถือว่าโอเคในมุมนี้ ถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยมันจบละ แค่นี้เองง่ายๆ มีลำโพงในตัวมี AMD FreeSync Premium จบแล้วสำหรับ ACER Nitro VG 250Q ตัวนี้โอเคไหมไม่แย่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาวิเคราะห์กันจริง ๆ แล้วเนี่ยจะพบว่า 1 เลยมาเน้นสเปคกับราคาความคุ้มค่าเป็นหลัก 4,990 ข้างในเน้นที่เทคโนโลยี เน้นที่เฮิร์ตสูง เน้นที่ความเป็น Full HD IPS 24 นิ้ว 300 Hz ในราคา 4,990 ดังนั้นเนี่ยถ้าตามสายตาผมที่ผมรีวิวมาน่าจะเป็นจอ 300 Hz ที่ราคาถูกที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยรีวิวมา ก็จะเป็นง่ายๆ โอ้โห ดีไซน์แม่งแบบ simple มาก คือเหมือนจออะไรสักอย่าง คือข้างหลังก็ปรับอะไรไม่ได้ โอ้ VESA มาโอ้แต่ VESA มามี100คูณ100การดีไซน์ข้างหลังมันจะแบบมินิมอลมินิมอลจะไม่มีอะไรเลยเขาอาจจะลดเป็นเรื่อง eco ไงeco ก็จะเป็นแบบพื้นๆ Acer ปกติเป็นลาย V ปกติ อันนี้จะเป็นแผงวงจรปกตินะครับ ข้อดีอันหนึงคือรู้ไหมจอเนี่ยมันจะไม่บาง จอจะมีความหนาตามปกติ และเป็น flat screen คือจอตรง IPS ไม่มีจอโค้งจำไว้เลย IPS จำทำจอโค้งไม่ได้ นั่นจะเป็น flat screen คือจอตรง จอตรงแต่มีความหนา มันมีเหตุผลนะ เพราะมัน include adapter เข้าไปแล้ว จอก็จะเป็นแบบปกติทั่วไป ดูพื้นๆก็เหมือนจอแบบธรรมดาธรรมดาปกติทั่วไป แต่ฟังก์ชันไม่เล็กแน่นอนนะครับ ฟังก์ชันโหดมากนะครับนี่ผมอธิบายไปว่าพวกเฮิร์ตพวกอะไรพวกนี้ถือว่าโหดมาก เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นขา V ปกติใช่ไหมมีที่ร้อยสายไฟข้างหลังโลโก้ Acer อะไรต่างๆนานานะครับปรับได้แค่ก้มกับเงยเงย25 ก้ม 5 แค่นี้ปรับอะไรไม่ได้ ปรับอะไรไม่ได้เพราะราคามันถูกปรับอะไรไม่ได้นะราคามันถูกมากคราวนี้อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปว่าสุดท้ายแล้วจอมาตรฐานใหม่ในปี 2025 คืออะไร ถ้าเป็น Full HD จะเริ่มต้นที่ 25 นิ้ว มาตรฐานใหม่อันนี้คือ 24 นิ้วหรือ 24.5 นิ้ว ตามแหล่งข้อมูล โอเค แต่ถ้าผมใช้งานจริงผมรู้สึกว่าโอเค มันเป็นจอที่ขอบบางนะสี bezel 24 นิ้ว IPS Full HD จุดขายแม่งเลยคือ 300 Hz จบเลย 300 Hz ดังนั้นคือขอบบางตรงนี้ จอตรงนี้ถ้าพูดตรงๆ ก็คือจะไม่ได้พัฒนาอะไรมากขึ้น มีแค่ Low Blue Light Flicker Free AMD FreeSync Premium ซึ่งทุกจอมันจะมี แต่อันนี้คือมันขายความคุ้มค่ากับราคา คือ 4,990 แลกกับจอ Full HD 24 นิ้ว 300 Hz มันเป็นไปไม่ได้นะเมื่อก่อน แต่เป็นไปแล้วในรุ่นนี้สำหรับ ACER Nitro VG 250Q ตัวนี้ครับ ปุ่มบังคับง่าย แล้วตรงนี้เป็น panel ที่เป็นจอยสติ๊กกดขึ้นมาปุ๊บมีเมนูหมดเลย ปรับอะไรครับ โปรไฟล์ได้หมดเลย นี่ Action Racing ใช่ไหม e-sport user อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือปรับได้หมดนะครับ Eco Graphic ปรับได้หมดเลย เห็นไหมเนี่ย HDR มันจะมีโหมดของมันก็ปรับสามารถปรับได้หมดเลย Standard ก็ได้นะครับ ปรับ Brightness ปรับ Contrast Input อะไรพวกนี้คือมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว และโลโก้ Nitro ก็คือโลโก้ที่ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ โอเค 4,990สำหรับจอตัวนี้ถือว่าเป็นมิตรมากนะครับ และในปัจจุบันอย่างที่ผมอธิบายไปว่าสุดท้ายแล้วเทคโนโลยีของทุกวันนี้ อย่างเช่น Valo อย่างเช่นเอา Cyberpunk หรือว่าเช่นอะไรพวกนี้มันมีการรองรับ Multi Frame Gen มันมีการรองรับ Frame Generation ขึ้นมา ก็โอเคแล้วนี่นาเฮิร์ตสูงขึ้นในราคาเท่าเดิมมันก็โอเคแล้วถูกต้องไหมเฮิร์ตสูงขึ้นในราคาเท่าเดิมก็ดีแล้ว ก็เกิดผลดีต่อผู้บริโภค เมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนไป 2-3 ปีที่หลังเนี่ยได้แค่ 44 เฮิร์ตซ์เองนะเนี่ยอันนั้นดีแล้วนะครับอ่ะเรามาเช็คดูคร่าวๆดูแล้วกันว่ามันตรงไหมนะครับอันนี้คือผมเปิดไว้ Advanced นี่ไงชัดเจนต่อ Display Port ปั๊บ Full HD 300 Hz ชัดๆเลย มันไม่ว้าวหรอกครับรู้ว่ามันไม่ว้าวไหมสเปคมันไม่ว้าวเท่าไหร่ผมเคยรีวิวหน้าจอแพงกว่านี้มาแล้ว600 เฮิร์ตซ์ผมก็รีวิวมาแล้วแต่ที่มันว้าวคือรู้ไหมคือราคาหรือว่าความคุ้มค่า valuable ตรงนี้นะครับโอเคเนอะนี่เราทดสอบ Delta Force อยู่นี่เล่นได้ไหมนี่นะลองเล่นดูไหมอยากรู้ว่า300 เฮิร์ตซ์จะเป็นยังไงนะ feeling ในการเล่นจะเป็นยังไงถ้าจอมันถึงถ้าการ์ดจอมันถึงอะไรมันถึงก็โอเคแต่ถ้าไม่ถึงก็จะมี AMD FreeSync Premium ที่ปรับ Hertz ตาม frame rate อย่างที่ผมบอกไปแหละทุกวันนี้ rtx 5060 560 Ti 5070 พวกนี้แม่งคือ 300 เฟรมเป็นเรื่องปกติใช่ไหม300 เฟรมเป็นเรื่องปกติบางคนบอกเอ้ยพี่เปาผมแยกไม่ออกหรอก300 เฟรม 300 เฮิร์ตซ์ผมให้คุณเล่น 300 เฮิร์ตซ์เดือนหนึ่งแล้วผมจะให้คุณกลับไปเล่น 60 เฮิร์ตซ์60 เฟรมถ้าแยกไม่ออกให้ตบหน้าพอ มันต้องแยกออกสิใช่ไหมบีมเพราะเราชินไงเขาเรียกว่าสมัยนี้เขาเรียกว่าตากระแดะนึกออกไหมบางคนบอกพี่ผมก็เคยคิดอย่างนี้แหละโอ้โหเคยเล่นผมเล่นจอ310เฮิร์ตซ์มาแยกไม่ออกหรอกจาก144ดูนี่นั่นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะแยกออกว่าเป็นยังไงนึกออกไหมมันไม่ใช่ว่าเราเก่งขึ้นนะแต่แค่เราชินกับมันมากกว่าแค่เราชินกับความเป็น300เฮิร์ตซ์มากกว่านะครับเมื่อก่อนเนี่ย60เฮิร์ตซ์ก็เล่นได้แหละไม่เถียงหรอกแต่พอไปเล่น300เฮิร์ตซ์นานๆเล่นสักวันหนึ่งเนี่ยดูดิเอาตรงๆนะสำหรับผมนะแบบส่วนตัวนะแค่ลากเมาส์เนี่ยก็รู้แล้วว่าโอ้โหเป็นเราไม่ได้60เฮิร์ตซ์จะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันนะหรือว่าไถ Facebook เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอันนี้เดี๋ยวเอาเล่นเกมก่อนกราฟิกเนี่ย Full HD Medium เนี่ย ใช่ไหมข้อดีของจอ Full HD ทำให้อะไรรู้ไหม Full Frame Rate มันสูงทำให้เราไม่ต้องเสียเงินแพงๆซื้อการ์ดจอแพงๆมันก็เล่นได้แล้วเห็นไหมดูดิ โอ้โห แล้วมันก็ให้ภาพที่แบบดูดิ ถ้าระดับนี้นี่คือ Delta Force นะไม่ใช่ Valorant นะครับโอ้โหมันลื่นจริงๆนะเนี่ย300 เฟรมวันที่มันแสดงผล300 เฮิร์ตซ์คือถ้า300 เฮิร์ตซ์300 เฟรมมันก็ matching กันพอดีมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยมันโอเคมันไม่แย่ตรงจุดนี้มันผมว่ามองว่ามันไม่แย่เลยมันสามารถเล่นได้เลยมันสามารถเล่นได้ work เลยดีกว่า นะครับในมุมเนี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่มีการ tearing มีการอะไรเพราะว่าเราเปิด FreeSync Premium ไว้เห็นมันจะเล่น Delta Force โคตรมันเห็นปะใครเล่นเกมแนวยิงแนว e-sport หรือแนว PUBG หรือว่าแนวValorant อะไรพวกนี้น่าจะถูกใจนะอันนี้แค่การ์ดจอแค่แบบ 9070 XT จริงแล้วก็ไม่แค่หรอกแต่ก็ให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในมุมนี้นะ Full HD Medium นะครับเนี่ยโอเคแล้ว300 เฟรมตรงเนี้ย ดังนั้นในตัวนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเลยนอกจาก Hertz และความคุ้มค่ากับราคาในวันนี้เราอยู่ในจุดที่ 4,990 ก็แลกจอ 300 Hz ได้แล้ว 24 นิ้ว IPS Full HD สำหรับ Acer Nitro VG 250Q ถือให้คำตอบที่ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะครับดังนั้นเนี่ย 4,990 แลกกับจอดีๆสักจอหนึ่ง 24 นิ้ว IPS Full HD 300 Hz นี้ถือว่าไม่แย่สำหรับ ACER Nitro VG 250Q แล้วผมรับประกันเลยว่าจอตัวนี้จะเป็นจอขายดี เห็นผลตั้งแต่ตอนทำงานแล้วครับเอาตรงๆครับแค่เข้าพวกเนี้ยเข้า YouTube อ่ะเข้า YouTube ก็ได้อาเนี่ยอ่ะ เนี่ย รู้สึกแล้วแน่นอน 100% เนี่ยรู้สึกแน่นอน แค่นี้ก็รู้สึกแล้ว แค่นี้ก็รู้สึกแล้วผมรับประกัน ลากเมาส์ก็รู้สึกแล้ว นั้นจบ ราคาคือคำตอบคุ้มซิ่งกับคุ้มครับ Acer Nitro VG 250Q รับประกันว่าขายดี เพราะเปาอวยเหรอคือสเปคแม่งโหด ราคาแม่งดี 4,990 ครับ เป็นเจ้าของจอ 300 Hz ได้ครับ Acer Nitro VG 250Q จาก iHAVECPU จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ